ถึงเวลาอัปเกรดการซักผ้าของคุณให้เหนือกว่าเดิม ขอแนะนำ ใหม่ บรีส เอกเซล เฮฟเวน Blossom Limited Edition ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำสูตรเข้มข้น ที่จะเปลี่ยนงานซักผ้าให้เป็นเรื่องง่ายและหอมสดชื่น รายละเอียดสินค้า Limited Edition กลิ่น Heaven Blossom หอมละมุนไม่เหมือนใคร พิเศษเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น ขจัด ห้า คราบหนักซักยาก ตั้งแต่ครั้งแรกที่ซัก ไม่ว่าจะเป็นคราบดินโคลน แกงเขียวหวาน ชากาแฟ เลือด หรือแป้งรองพื้น บรีสจัดการได้หมด ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ให้เปลืองแรง สมาร์ท คลีน เทคโนโลยี สลายคราบหนักตรงจุด ซอกซอนลึกถึงใยผ้า ขจัดคราบได้อย่างมีประสิทธิภาพ Perfume Plus เทคโนโลยี ให้กลิ่นหอมละมุนติดทนนานบนเสื้อผ้า พร้อมลดกลิ่นอับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ซัก คุ้มค่าสุดๆ แพ็คยกลัง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หก แกลลอน ใช้งานได้ยาวนาน ไม่ต้องกังวลเรื่องหมดเร็ว อย่าพลาดโอกาสเป็นเจ้าของ บรีส เอกเซล เฮฟเวน Blossom Limited Edition ที่จะทำให้ผ้าของคุณสะอาดหมดจด กลิ่นหอมละมุนยาวนาน สั่งซื้อเลยวันนี้ ก่อนสินค้าจะหมด สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ